โอ้โหโอ้โหเกือบตาย <laughs> ผมเกือบตายเนี่ย คือมันค่อนข้างที่จะตีแรงนะผมก็พยายามที่จะหลีกออกมานิดนึงนะครับผมอ่ะป้อนอาหารไปนะครับผมนะ เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV อยู่กับเกม Utopia Origin เนาะก็วันนี้เป็นวัน reset นะครับผมเพื่อนๆได้อะไรกันบ้างนะครับผมนะก็ <laughs> ผมเฝ้ามาทั้งวันนะผมวัน reset นะก็รอมาทั้งวันนะสุดท้ายก็ เหลืออีกประมาณ20 นาทีแล้วก็มางีบหลับก่อนนะครับผมตื่นมาอีกทีอ้าวชิบหายแล้ว16 นาทีแล้ว <laughs> แต่ว่าก็ได้พอได้มาอยู่นะผมได้นิดหน่อยนะครับผมนะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมาจับมังกรตัวสีฟ้าเนาะ มังกรตัวคิงสีฟ้าแล้วผมตัวเล็กๆนะไม่ใช่ตัวใหญ่นะครับผมเอาตัวเล็กไปก่อนก็แล้วกันเนาะ สำหรับอาหารของมันก็จะเป็นในส่วนสำคัญก็คงจะเป็นดอกบัวสีน้ำเงินที่หายากนะครับผมเนาะก็ตัวคิงใช้อยู่ที่ประมาณ25 ถุงนะครับผมโอเคนะครับผมก็มาเริ่มทำอาหารน้องกันเลยก็แล้วกันนะครับผม ก็ เพื่อนๆเอาดอกบัวสีน้ำเงินไปทำเป็นถุงนะครับผมส่วนผสมก็จะเป็นถุงดอกบัวสีน้ำเงินนะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงเนาะก็เอาดอกบัวสีน้ำเงิน5ดอกมาผสมกับโต๊ะม้านะครับผมก็จะได้มา1ถุงนะครับผม แล้วก็จะเป็นผลแอปเปิลสีม่วงเนาะก็ตีได้จากเกาะใหม่เนาะต้นไม้สีม่วงนะครับผมแล้วก็เป็นปูคิงแคปนะครับผมเริ่มกันเลยเนาะ ก็ใช้ประมาณ25ถุงนะครับผม เรียบร้อย ก็มาดูที่เมนูใหม่นะครับผมแล้วก็กดมาตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นเมนูใหม่นะครับผมก็กดไปทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็รอเนาะเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนทำอาหารเสร็จก็แล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะครบแล้วนะครับผมก็เหลือถุงสุดท้ายแล้วเนาะ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะผมก็25ถุงนะครับผมสำหรับอาหาร มังกรตัวเล็กๆนะผม <laughs> มังกรคิงเนาะ ก็น่ารักนะผมยังไม่รู้ว่าการโจมตีของน้องเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะ ถ้าจับได้แล้วก็จะมารีวิวนะครับผมจะพาไปจับเลยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของแป๊บนึงก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะว้าไปนะผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปจับเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้ครบก่อนนะครับผมเพื่อ save ตัวเนาะเผื่อจะมีอะไรเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมานะครับผมก็ จะเป็นอาหารคอนสตันอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็เอาออกไปก่อนนะครับผม โอเคแล้วก็เตรียมกรงตัวนี้ด้วยนะครับผมไว้เวลาจับนะครับผมเดี๋ยวผมจะว้าไปก็แล้วกันเนาะหวังว่าจะยังไม่มีใครตีตายไปก่อนนะรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นการ reset ใหม่ด้วยนะครับผมนะก็เพิ่งเปิดเซิร์ฟหมาดๆเลย หวังว่าจะยังไม่มีใครไปโจมตีน้องก็แล้วกันนะ เพราะว่าส่วนมากคนจะไม่ค่อยจับกันนะครับผมนะไม่ค่อยจับกันเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมดอกบัวสีเงินเนาะ โอเคครับผมเราจะไปดูโนแรกก่อนก็แล้วกันนะผมค่าไม่ได้เดี๋ยวจะตัดภาพไปยาวๆเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะแปลนเลย วันนี้รู้สึกว่าอัปเดตมาเยอะนะครับผมอัปเดตมาเยอะแต่ว่า ไม่มีอะไรเข้ามาเลยนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรเข้ามาเนาะ ก็ส่วนตู้หอยเพื่อนๆก็ยังไม่มานะครับผมก็ยังไม่มาเนาะก็ต้องรอต่อไปนะ เพราะว่ามันติดบั๊กนะผมมันติดบั๊กเขาก็เลยเอาออกไปแก้ไขนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้เปิดเข้ามาเลย จุดเกิดของน้องตอน reset นะผมก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับผมตรงนี้เลยเนาะตรงกลางตรงนี้เลยเป็น หินเล็กๆตรงนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นแผนที่ให้ก็แล้วกันเนาะโอเคนี่นะผมเป็นจุดเกิดของน้องทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นสูตรอาหารของน้องนะครับผมก็จะขึ้นให้เลยเนาะส่วนผสมอะไรต่างๆเพื่อนๆก็คราฟตามนี้เลยนะครับผม หวังว่าจะยังไม่มีใครตีน้องไปนะครับผม <laughs> เพราะว่าถ้ามีใครตีนี้ผมก็ต้องรออีกแต่ว่าน่าจะรีเกิดไม่นานหรอกน่าจะประมาณ30นาทีแต่ว่าก็ คนมันเห็นบ่อยมันก็ตีบ่อยไง มันก็เลยแบบว่าไม่มี จะเกิดสักทีนะครับผมตรงนี้มันจะเป็นจุดเกิดของน้องนะครับผมนะ ก็โดน ตีไปแล้วนะครับผมโดนตีไปแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าใครตีไปเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะว้าไปดูโนอื่นก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับผมถ้าไม่เห็นโนนี้เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปก็แล้วกันนะครับผมนะ <laughs> ผมจะตัดภาพไปก็แล้วกันเนาะค่ะโนนี้ไม่เจอนะผมค่อนข้างที่จะเจอยากนิดนึงเนาะเพราะว่า ตอนนี้เขาเพิ่ง reset ไปนะครับผม reset ไปน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับผมก็คงจะ มีคนฆ่าไปหมดทุกเซิร์ฟแล้วละมั้งเนาะ โอเคครับผม ไม่เจอนะผมเดี๋ยวจะตัดภาพไปก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับผมสุดท้ายก็เจอแล้วนะครับผมน้องอยู่ข้างล่างนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวกระโดดลงมาก่อน นี่นะครับผมสำหรับตัวคิงนะผมมันก็ค่อนข้างที่จะตัวเล็กจนแยกแยะไม่ออกเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆก่อนนะว่ามันใช่หรือเปล่านะ โอเคใช่นะครับผมมันจะมี ผมดูผิดนะผม <laughs> ที่จริง มันไม่ได้อยู่ข้างบนนะแต่ว่ามันข้างบนมันก็เกิดเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตอน reset มันจะมาเกิดข้างล่างนะครับผมโอเคเนาะก็จะเริ่มจับกันเลยก็แล้วกันนะครับผมนะ อ้าวชิบหายละ น้องตีล็อกเป้านะครับผมชิบหายแล้วชิบหายแล้ว <laughs> อาหารผมไม่ได้เอามาด้วยเลยแฮะชิบหายละ ผมว่าผมตายแน่ๆเลยแบบเนี้ย โอเคป้าย ให้เรา <laughs> ให้เสือเราเข้าไปก่อนนะผมน้องตีล็อกเป้านะพยายามที่จะซิกแซกนิดนึงนะครับผมนะ พยายามที่จะซิกแซกนิดนึง เพื่อจะได้หลบได้นะครับผมเดี๋ยวเอาสัตว์ออกไปก่อน โอ้โหโอ้โหเกือบตาย <laughs> ผมเกือบตายเนี่ย คือมันค่อนข้างที่จะตีแรงนะผมก็พยายามที่จะหลีกออกมานิดนึงนะครับผม ป้อนอาหารไปนะครับผมนะก็ใช้อยู่ที่ประมาณ25ถุงนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ค่าเกิน25ถุงผมก็คงจับไม่ได้แล้วแหละนะครับผม เรียบร้อยนะผมจับเรียบร้อยนะครับผมมาดู stat กันก็แล้วกันเนาะ น้องตีเท่าไหร่เนี่ย ก็เลือดนะครับผมก็ 2.7 นะครับผมนะก็เวท 1.466 นะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวคิงนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะ กลับบ้านก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะไปโจมตีพวก monster ให้ดูเนาะ โอเคครับผมก็มาเรียกใช้ดูนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เนาะ ถ้ามันจะคุ้มกับอาหารไหมนะผมก็ มันขึ้นอยู่กับความชอบนะครับผมนะว่า มันน่ารักดีเนาะก็ ที่จริงก็ไม่จำเป็นต้องจับสัตว์แบบนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะตีน้อยนะผมแล้วก็ประมาณ100กว่าๆนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากจะจับ พวกทีเล็กอะไรก็ได้นะครับผม แต่ว่าน้องโจมตีเป็นเวทนะผมก็สามารถที่จะโจมตี บนพื้นดินตรงไหนก็ได้นะผมตรงแบบว่า ขึ้นบนโขดหินโขดอะไรนะผมก็จะได้นะครับผมเพราะว่าน้องเป็นเวทเนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะ ลองโจมตีพวก monster ให้ดูนะครับผมตัวนี้เป็น ไม่ได้อัพเวลนะผมตัวนี้เป็นเวล1อยู่นะครับผม นะครับผมก็จะประมาณนี้ในการโจมตีของน้องนะครับผม น้องก็จะพ่นลูกไฟล็อกเป้าเลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะก็ถือว่าการโจมตีของน้องก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมค่าอัพเวลขึ้นสูงๆก็ตกอยู่ที่ประมาณ100กว่าๆนะครับผมนะก็100นิดๆเนาะ โอเค skill มีอะไรบ้าง skill ของน้องก็จะเป็นลูกไฟสีฟ้านะครับผมสีฟ้าหรือสีชมพูวะสีชมพูเนาะแล้วก็จะเป็นเกราะเวทนะครับผมนะก็สามารถที่จะเพิ่มเกราะเวทให้เรานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่อยากจะได้ก็ติดต่อหลังไมค์นะครับผม <laughs> โอเคเนาะก็ถ้าชอบนะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมในโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาจับ สัตว์อื่นๆให้ดูอีกนะผมอย่างเช่นแพะอะไรพวกนี้เนาะโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย